รูปอะไรคะไม่เห็นมีเลยค่ะ
นี่ค่ะ มีรูปอะไรคะ
ไหนคะมองชีฟค่ะแกะ
ชิป ใช่ไหม
แกะตีลังกาด้วย
ใช่ค่ะ นักเรียนคะ เราวันนี้ค่ะครูเนี่ยเราสอน เอ บี ซี แต่วันนี้สอนเบาก่อน
อ๋อไหน เอ บี ซี คะ
เนี่ย ที่
อ๋อ
ที่หนูที่หนูจะทำตอนนี้เนี่ยไม่ห้ามอยู่เฉยๆนะจะเสียงดัง
ตกลงคุณแม่ห้ามอยู่เฉยๆหรือว่าคุณแม่อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดังก็ได้
แล้วคุณแม่ต้องต้องวิ่งได้ไหมวิ่งในห้อง
ไม่ได้ไม่ในห้องนักเรียนไม่ได้เลยนะเพราะมันมันจะไม่ดี มามาสอนกอไก่ ก่อนนะแม่ นักเรียนคะตั้งแต่เรียนนะคะ ก่อนนะ นี่รูปสีแกะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขียนเขียนเขียนมัน เอาวันนี้ปัดบ้านมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้มีวินมาไหม
มาค่ะ
มีตามาไหม
มาค่ะ
แล้วปัดบ้านได้ตาไหม
มาค่ะ
เราแล้วตกรูมาไหมคะ
มาค่ะ
ตูรู